ยังอยู่ที่เรื่องของสุขภาพค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่างานกฐินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวทีนี้เวลาเขาตั้งอาหารทำไว้แล้วเนี่ยคือบางคนเขาเรียกว่าโรงทานใช่ไหมฉันจะไปกินปลาใดก็ได้ทีนี้พอตั้งซุกไปแล้วแล้วไม่อุ่นเนี่ยมันเสี่ยงเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ ก็ได้อันนี้ มันแล้วค่ะพี่โอบางทีเนี่ยแมงวันไปยอดไข่ขาวนะ
อืม โอ้ย
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เหมือนกันสาธารณสุขสงขลาเขาก็เลยออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่าให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาดทอดกฐินอย่างสุขใจห่างไกลโรคอาหารเป็นพิษค่ะ นายแพทย์สงกรานต์ไม่ชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาบอกว่าช่วงหลังออกพรรษาเนี่ยจะมีการจัดงานบุญทอดกฐินหรือว่างานประเพณีต่างๆซึ่งก็จะมีการประกอบอาหารเป็นจำนวนมากเพื่อจะเลี้ยงผู้ที่มาร่วมทำบุญแต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าอากาศที่มันร้อนสลับกับฝนตกก็ทำให้เชื้อโรคที่ว่าก่อให้เกิดโรคติดต่อทางอาหารแล้วก็น้ำเจริญเติบโตได้ดีประกอบกับอาหารบางอย่างเนี่ยเขาทำตั้งไว้นานแล้วนะคะก็อาจจะทำให้บูดเสียได้ง่ายส่งผลให้ประชาชนมีความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำโดยเฉพาะโรคอาหารเป็นพิษสำหรับโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยมันเกิดจากการรับประทานอาหารหรือว่าน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียไวรัสพยาธิและสารพิษหรือว่าสารเคมีที่มากับอาหารปรุงสุกๆดิบๆหรือว่าน้ำดื่มแล้วก็น้ำแข็งที่ไม่สะอาดรวมทั้งอาหารที่ปรุงแล้วเนี่ยเก็บไว้นานเกิน2ชั่วโมงโดยไม่เอาไปแช่เย็นหรือว่าเอาไปอุ่นให้ร้อนก่อนอีกกินนั่นเองค่ะ
อืม อืม นอกจากนี้ค่ะการจัดเตรียมอาหารเลี้ยงคนหมู่มากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารที่เตรียมสำหรับงานบุญทอดกฐินควรกินภายใน2ชั่วโมงนะคะหลังจากที่ว่ามีการปรุงเสร็จแล้วแต่ถ้าหากว่ามีสีมีกลิ่นมีรสผิดปกติเนี่ยก็ไม่ควรที่จะกินโดยเด็ดขาดนะดังนั้นค่ะเพื่อให้ประชาชนที่ร่วมงานบุญทอดกฐินนะหรือว่างานบุญประเพณีปลอดภัยจากโรคอาหารเป็นพิษก็เลยอยากจะขอให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาดค่ะโดยกินอาหารที่ว่าปรุงสุกไหมโดยความร้อนนะคะไม่มีแมงวันเนี่ยมาตอมนะล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำแล้วก็สบู่ทุกคนนะโดยอาการของโรคค่ะถ้าหากว่าใครรู้ตัวเป็นแน่นอนจำไว้เลยนะคะว่าจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดมวนท้องแล้วก็ท้ายอุจจาระเนี่ยเป็นน้ำมูกหรือว่ามีมูกเลือดนะแล้วก็อาจมีไข้รวมด้วยค่ะส่วนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือให้จิบน้ำผสมสารละลายเกลือแร่ทีละหน่อยนะคะเพื่อจะเป็นการป้องกันการขาดน้ำจนช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้หากอาการไม่ดีขึ้นค่ะก็ให้แคบเลยค่ะขับรถไปหาแพทย์ทันทีนะคะแต่ถ้าหากว่าใครยังสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เหมือนกันโทรเลยค่ะสายด่วนกรมควบคุมโรค1422นะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กินได้นั่นแหละแต่ว่าให้เลือกกินให้แลสักนิดหนึ่งว่าอันนี้เนี่ยเขาเอาไปอุ่นหรือไม่ถ้าเกิดเขาอุ่นแล้วก็สามารถกินได้ให้ยึดหลักไว้ง่ายๆว่าสุก
ใช่ค่ะ ถูก สุกร้อน
ร้อนสะอาดบางคนเนี่ยไปรำนาทิ้นไปเป็นนางฟ้ามาถึงไม่ทันได้ล้างมงล้างมือเลยที่เดินเข้าโรงทั่วกินเลยไม่ได
แล้วก็มันเบลอ ยิบเลยใช่ไหม อันนี้ไม่ได้นะคะถ้าหากว่าไอ้กินเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่าให้ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือว่าน้ำเปล่าในทุกคนก่อนที่ว่าจะกินอาหารจะได้เป็นป้องกันเชื้อโรคที่มากับมือของเราด้วยเหมือนกัน
้ ใช่ ค่ะ นี่วิธีการป้องกันก็มีอยู่แล้วนะคะนึกถึงเวลาตอนที่เราเจ็บพุง
ใช่ค่ะ โอ้โห
เวลาแบบเป็นอาหารเป็นพิษที่มันทรมานมากนะบางคนเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลไปนอนให้น้ำเกลือนะ
ถูกต้องค่ะ ไปให้น้ำเกลือ ใช่นะคะ
อย่าให้ถึงขั้นนั้นดีว่านะคะป้องกันตัวเองได้เพื่อจะให้การทอดกฐินอย่างสุขใจห่างไกลจากโรคอาหารเป็นพิษนั่นเองค่ะ
มันละค่ะเดี๋ยว